สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดทักษะภาษาป ห้า ในหน้าที่ 81 นะคะ จะเป็นแบบฝึกหัดที่ สิบ แล้วนะคะ ในเล่มนี้ก็คือบทที่ สิบ นั่นแหละเนาะจะมาจากหนังสือเรียนภาษาพาทีนะคะ ทุกคนต้องไปอ่านภาษาพาทีในเรื่องของเรื่องปลอดภัยไว้ก่อนนั่นเองนะคะ ใครอ่านแล้วก็มาตอบคำถามส่วนใครที่ยังไม่ได้อ่านก็ไปอ่านก่อนนะคะ โอเคสำหรับคนที่อ่านแล้วเรามาดูกันที่ข้อที่หนึ่งเลย ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า ถ้านักเรียนประสบอุบัติเหตุขี่จักรยานชนกับเพื่อน นักเรียนจะมีวิธีป้องกันตนเองไม่ให้สมองถูกกระทบกระเทือนได้อย่างไร บอกเหตุผลที่เลือกวิธีนี้ด้วยนะคะ เราขี่จักรยานไปชนกับเพื่อนใช่ไหม แล้วแบบอาจจะล้มหัวกระแทกพื้นอะไรแบบเนี้ย เขาก็เลยถามว่าเราจะทำยังไงไม่ให้ตัวเองเนี่ยสมองกระทบกระเทือนนะคะ วิธีง่ายๆเลยที่ทุกคนเขาบอกกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขี่จักรยานหรือขี่มอไซค์หรือว่าจักรยานยนต์นั่นแหละนะคะ ก็คือวิธีการสวมหมวกกันน็อกนั่นเองนะคะ สวมหมวก กันน็อกใช่ไหม หมวกกันน็อกนะคะ เสร็จแล้วเป็นยังไงต่อ ทำไมถึงเลือกเราก็ต้องไปบอก แล้วเราก็อาจจะบอกเหตุผลไปนะคะว่าเพราะหมวกกันน็อกมีคุณสมบัติที่ช่วยป้องกันการกระทบกระเทือน แล้วก็การกระแทกได้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลือกมาแล้วบอกเหตุผลแล้วเนาะ ต่อมาข้อที่สองค่ะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยคิดหาวิธีการทิ้งขยะที่เป็นของมีคมโดยไม่ทำอันตรายต่อผู้อื่น เพิ่มเติมจากเรื่องที่อ่านใช่ไหม จากเรื่องที่อ่านเขาบอกไปแล้วนะคะ วิธีทิ้ง แล้วทีนี้ก็ให้เราเนี่ยคิดหาวิธีเพิ่มอีกนะคะ ว่าเราจะทิ้งที่เป็นของมีคมยังไง ของมีคมอะไรบ้าง พวกมีด พวกเศษถ้วยชามที่เป็นแก้วเวลาแตกอย่างนี้ใช่ไหมคะ หรือเศษแก้วที่แตกนั่นเองเนาะ ทิ้งยังไงไม่ให้เป็นอันตรายต่อคนที่จะมาเก็บหรือว่าต่อผู้อื่นนะคะ อาจจะทิ้งไม่ลงถังแล้วไปโดนเดินเหยียบอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เราก็หาวิธีการมา วิธีการก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะ ใช้กระดาษที่ไม่ใช้แล้วนะคะ หรือกระดาษหนังสือพิมพ์ห่อให้เรียบร้อย แล้วนำไปทิ้งที่ถังขยะสีแดง หรือถังขยะสำหรับทิ้งขยะอันตรายนั่นเองนะคะ คือทิ้งให้เป็นที่ประมาณนั้น ต่อมาข้อที่สามค่ะ บอกว่าเมื่อเกิดไฟฟ้าลัดวงจรในบ้านนะคะ ไฟฟ้าลัดวงจรในบ้านเนี่ย นักเรียนจะมีวิธีการรักษาความปลอดภัยอย่างไร เพราะอะไรจึงเลือกวิธีนี้นะคะ มีวิธีการรักษาความปลอดภัยอย่างไร แล้วก็ถามว่าเพราะอะไรจึงเลือกวิธีนี้นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดไฟฟ้าลัดวงจรในบ้านอย่างแรกเลยที่เราต้องทำคืออะไร อย่างแรกที่เราต้องทำนะคะ ที่จะทำให้เราปลอดภัยเนี่ยก็คือการสับสะพานไฟนะคะ หรือว่าสะพานไฟที่เราเรียกว่าคัทเอาท์นั่นแหละนะคะ เป็นการสับสะพานไฟเพื่ออะไร เพราะอะไรทำไมถึงเลือก เพราะเหตุผลก็คือว่า เมื่อสับสะพานไฟนะคะ ก็จะไม่มีการจ่ายกระแสไฟไปยังที่ต่างๆได้นั่นเองเนาะ ก็เลยเป็นเหตุผลนะคะที่เราเลือกที่จะสับสะพานไฟเวลาเกิดไฟฟ้าลัดวงจรในบ้านนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่สี่ การเดินในที่สาธารณะให้ปลอดภัยควรทำอย่างไรใช่ไหม เดินในที่สาธารณะให้มีความปลอดภัยเนี่ยเราจะต้องเดินยังไงวิธีการเดินนะคะไม่ได้ยากเลย ก็คือการเดินชิดขวานะคะ ไม่ว่าเราจะเดินไปทางตรงทางเลี้ยวทางโค้ง หรือว่าขึ้นบันได เราก็จะชิดขวาไว้นะคะ เดินชิดขวาเสร็จแล้วก็อย่าลืมว่าไม่เกะกะขวางทางคนอื่นนะคะ ไม่เดินตัดหน้าตัดหลังนะคะ เดินแบบเดินไปตรงๆนั่นเอง ไม่เกะกะขวางทางเผื่อมีคนที่เขารีบอะไรแบบนี้นะคะ ต่อมาทำอะไรต่อเราก็จะมีการหมั่นกวาดอะไรไม่ใช่กวาดพื้นนะคะ เป็นการกวาดสายตา กวาดสายตาก็คือมองหน้ามองหลังให้ดีนะคะ ดูรอบๆตัวเองให้ดีเนาะ ดูให้รอบตัวนั่นเองนะคะ การกวาดสายตา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พอดูให้รอบตัวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ เวลาที่เราเดินในที่สาธารณะเนี่ย บางคนอาจจะมีการข้ามถนนใช่ไหม เวลาข้ามถนนนะคะ เขาบอกว่ายังไง ถ้าเราข้ามถนนเนี่ย เราก็จะต้องข้ามตรงทางม้าลายนั่นเองนะคะ เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องได้เรียนกันมาอยู่แล้วว่าถ้าข้ามถนนเนี่ยต้องข้ามตรงทางม้าลายนั่นเองนะคะ คำถามข้อสุดท้ายนะคะ เขาถามว่านักเรียนคิดว่าหลักสำคัญในการแก้ปัญหาของตู่ที่สามารถดูแลสมาชิกในครอบครัวให้ปลอดภัยจากอุบัติเหตุต่างๆเนี่ยคืออะไรนะคะ หลักสำคัญเลยใช่ไหมที่ตู่เนี่ยเขาสามารถดูแลให้ปลอดภัยจากอุบัติเหตุต่างๆ คืออะไร ก็คือการที่เขามีสติคิดรอบคอบนะคะ แล้วก็ไม่ตื่นตระหนกเกินไป แล้วก็ที่สำคัญต้องเป็นไง ต้องไม่ประมาทอีกด้วยนะคะ อันนี้ก็คือหลักสำคัญเลยของตู่นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้คำถามทั้ง ห้า ข้อก็มีเพียงเท่านี้ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในหน้าที่ แปดสิบสอง ในตอนที่ สอง นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย